สวัสดีครับพี่น้องเทรดเดอร์ ทุกคนนะครับ วันนี้นำสาระดีๆ แนวคิดดีๆในการเทรด ฟอเร็กซ์ ตลาด ทองคำ คู่เงิน ไม่ว่าจะเป็น ทองคำหรือคู่เงินนะครับ การที่จะเทรดแล้วประสบความสำเร็จมีกำไรได้นะครับ แนวคิด ในเรื่องของ การบริหารพอร์ตนะครับ จะเป็น ตัวที่สำคัญแล้วก็เป็นตัวที่ชี้ให้เราทำกำไรได้นะครับ บางคน มุ่งหวังแต่เทรดเพื่อทำกำไรอย่างเดียวนะครับไม่ได้ บริหารพอร์ต ว่าพอร์ตของตัวเองนะครับ สามารถออกไม้ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้า กราฟวิ่งผิดทางนะครับพอร์ตเราจะแตก หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่คิดตัวนี้นะครับมุ่งหวังแต่ว่าใส่ออเดอร์ใส่ไม้ อยากได้กำไรอย่างเดียวนะครับส่วนมากพอร์ตจะแตกนะครับ แล้วก็ต้องเติมไม้เติมพอร์ต อยู่เป็นประจำไม่สามารถทำกำไรได้แล้วก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ นี่ก็คือแนวคิดนะครับ ส่วนเรื่องเทคนิคนะครับเทคนิคจะใช้อะไรก็ได้นะครับที่เรา มีความชำนาญมีความเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ใช้ moving average นะครับก็ได้นะครับเป็นแนวทางในการเข้า buy เข้า sell ใช้ Bollinger Band ก็ได้นะครับ ใช้ Parabolic เอ เอ อาร์ ก็ได้นะครับ หรือใช้ indicator อื่นๆหรือการอ่าน กราฟเปล่านะครับดูแท่งเทียนนะครับก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเทคนิคซึ่งใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปใช้ หลายเทคนิคนะครับขอให้เราเข้าใจ ภาพรวมของแท่งเทียนของกราฟนะครับ ว่ากำลังกลับตัวหรือกำลังจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือเป็นไซด์เวย์นะครับเราก็เข้าให้ถูกตนเอง ตามช่วงเวลาตามช่วงตลาดนะครับตนเองก็สามารถทำกำไรได้นะครับ วันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากในเรื่องของการเทรด ฟอเร็กซ์ การหารายได้นะครับ สนใจอยากมีรายได้เพิ่มเติมหรืออยากมีความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ทักมาพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้นะครับ ท่านจะได้ราคาพิเศษนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่าถ้า ได้ศึกษาจริงๆจังๆแล้วก็ได้รับความรู้ที่ทางโค้ช แบ่งปันให้นะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เทรดสร้างชีวิตนะครับผมโค้ชทรายเงินล้านครับ แล้วก็อุดรพารวย YouTube Facebook TikTok นะครับ พบกันใหม่ในสาระดีๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ